พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร พระเดชพระคุณหลวงพ่อธรรมชโย คุณยายอาจารย์มหารัตนอุบลสิกขาจันทร์ขนนกยูง ท่าน เป็นท่อทานธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่เป็นเส้นทางเป็นสื่อนำเป็นท่อทาน ให้บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เดินทางไหลเวียนในตัวท่าน เป็นปกติตลอดเวลา นำให้พวกเรา เป็นท่อทานเป็นสื่อนำ เป็นเส้นทาง ให้บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ได้เดินทางไหลเวียน เป็นวงจรหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ทำให้ชีวิตเป็นอย่างอยู่ เป็นทานศีลสมาธิที่ปกติ ปล่อยวางไม่ยึดมั่นถือมั่น ผังสำเร็จเวลาของกิเลส ยึดมั่นถือมั่นไม่ปล่อยวาง ผังสำเร็จเวลาบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ได้รวบรวมรักษา บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่เกิดจากการพัฒนาปรับปรุง ธรรมทั้งหมด ธรรมกิเลสเกิดเป็นธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร หน่วยใหม่ๆเกิดขึ้นอย่างสมบูรณ์ ตลอดเวลาเป็นปกติ ดำรง ความเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานยิ้มแย้มแจ่มใสปีติเบิกบานกว้างขวาง ไม่อึดอัดไม่คับแคบ เป็นพระผู้สร้างพระผู้เลี้ยงผู้รักษา เป็นพ่อแม่ผู้สร้าง ผู้เลี้ยงผู้รักษา ผู้ควบคุมบังคับสั่งการ นิพพานธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรทั้งหมดทุกส่วน ให้รักษารวบรวม ธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ซึ่งเป็นตัวตนที่แท้จริง ของนิพพานธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ธรรมกิเลส ที่เป็นเครื่องจักรพลังงานละเอียด ไม่รักไม่เมตตาไม่เอื้ออาทรไม่ปลอดภัยไม่อโหสิกรรม ที่ทำหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ทำกิเลสธรรมอัพยากตาธรรมา ธรรมที่ไม่ใช่บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เดินทางเข้ามา ในนิพพานธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ใช้ร่างกายของท่อทานธรรม บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ทั้งแบบมีวิญญาณธาตุ แบบไม่มีวิญญาณธาตุ ในจักรวาลมนุษย์ เป็นจักรวาลที่อยู่ใกล้ นิพพานธรรมของกิเลสมากที่สุด ร่างกายของ คนสัตว์สิ่งของ ที่เรารวม ทั้งนรกทั้งโลกัน มีกิเลสอยู่ในตัวมาก เป็นส่วน ที่ ดักเก็บ กิเลส ซึ่งเดินทาง ต่อไปยังจักรวาลที่ละเอียดกว่าจักรวาลมนุษย์ เดินทางจากจักรวาลมนุษย์ ไปตามท่อธารธรรม บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่สร้างไว้ในจักรวาล เทวดาจักรวาล รูปภพจักรวาลพรหมจักรวาลพระสัมมาสัมพุทธเจ้า กิเลส มุ่งเดินทางรุกเข้าหา บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร มุ่งรุกเข้าหาต้นแหล่ง ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เพื่อเปลี่ยนบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ให้เกิดเป็นธรรมกิเลส ให้ได้อย่างสมบูรณ์ เพื่อสร้างที่สุดแห่งธรรม ของกิเลส บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ใช้โอกาส ที่กิเลส เดินทาง ไหลเวียน อยู่ในท่อธารธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ตัวอย่างที่อยู่ในจักรวาลมนุษย์ที่เป็นร่างกายคนสัตว์สิ่งของ เป็นโอกาสที่บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่อยู่ในแกนกลางเส้นทางสายกลาง ร่างกายคนสัตว์สิ่งของ รุกเข้าหา ธรรมกิเลส ศูนย์กลางดวงกลมทุกหน่วยบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ดึงดูดบ่อเกิด กับศูนย์กลางดวงกลมทุกหน่วย ของธรรมกิเลส ของธรรมทั้งหมดทุกธรรม ของศูนย์กลาง ธาตุ ดึงดูดบ่อเกิดเกิดเป็น ธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร โดยใหม่ๆเกิดขึ้นอย่างสมบูรณ์ตลอดเวลา ดึงดูดบ่อเกิดธาตุ เกิดเป็นท่อทานธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่ใช้เป็นเส้นทางเป็นสื่อนำเป็นท่อทาน ไหลเวียน ให้บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร รุกเข้าหา ธรรมกิเลส มากขึ้นไปเรื่อยๆ จากการถูกรุก จากธรรมกิเลส ประกอบเหตุสังเกตผลทนเอาเถิดประเสริฐนัก ปรับเป็นการรุกเข้าหา ธรรมกิเลส รวบรวมรักษา บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร จากธรรมกิเลส ใหม่ๆได้มากขึ้น ได้ธาตุ ใหม่ๆจากธรรมกิเลส เพิ่มมากขึ้น ท่อทานธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ขยายขนาดขยายบริเวณ ได้เพิ่มมากขึ้น รุกเข้าหา นิพพานธรรมกิเลส นิพพานธรรมอัพยากตาธรรมานิพพานธรรม ที่ไม่ใช่ บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ได้เพิ่มมากขึ้น ขนาดของนิพพานธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ขยายขนาดเพิ่มมากขึ้น รับรู้ได้ถึง กิเลสที่มีมากขึ้นเรื่อยๆ รู้เห็นอย่างชัดเจน ในขั้นตอน หยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ขั้นตอน ที่กิเลส อยู่ในระหว่าง ถูกพัฒนาปรับปรุง เกิดเป็นธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรหน่วยใหม่ๆ มีมาก ขึ้นไปเรื่อยๆ รวบรวมรักษา บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ได้อย่างสมบูรณ์มากขึ้นไปเรื่อยๆ ครูบาอาจารย์ของเรา พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร พระเดชพระคุณ หลวงพ่อธรรมชโย คุณยายอาจารย์มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูง ให้เราอดทน พิจารณา อย่างละเอียด สังเกต ทุกขั้นตอน ของการทำหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร อดทน รู้เห็นอย่างชัดเจน ขั้นตอน ที่กิเลส อยู่ในระหว่าง การถูกพัฒนาปรับปรุง เกิดเป็นธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรหน่วยใหม่ๆ เกิดขึ้นอย่างสมบูรณ์ตลอดเวลา เป็นทานศีลสมาธิที่ปกติ ท่ามกลางสงคราม การ เปลี่ยนไปมาระหว่างธรรมทั้งหมดที่เกิดขึ้นอย่างรุนแรง ที่เรารับรู้ เป็นการเบียดเบียน ของ ท่อทานธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่กิเลส สร้างเลี้ยงรักษาควบคุมบังคับสั่งการ ด้วยโลภโกรธหลง บังคับควบคุมหลอกลวง ให้ท่อทานธรรมบารมี30ทัศนี้ ทำลายตัวเอง ทำลายซึ่งกันและกัน ไม่ให้ ทำหน้าที่งานอาชีพที่แท้จริง ไม่ให้ หยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ศูนย์กลาง ดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร กิเลสตั้งผังสำเร็จ ลงรายละเอียด เพื่อยั่วยวนหลอกลวง ให้ละออกจาก การทำหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ปิดบัง ไม่ให้ทำหน้าที่งานอาชีพที่แท้จริง ของบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร หลอกลวง ให้เป็นทาสรับใช้กิเลส ให้ร่างกายยึดมั่นถือมั่น ไม่ปล่อยวางผังสำเร็จ เวลาของกิเลส หลอกลวง ไม่ให้ สร้าง เวลาบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ให้อยู่กับเวลา ผังสำเร็จของกิเลส ที่พัฒนาปรับปรุง ใหม่ๆไม่ซ้ำธรรม ไม่ซ้ำรูปแบบของธาตุ ที่ประกอบขึ้นของกิเลส ที่เรารับรู้ เป็นร่างกายคนสัตว์สิ่งของ เป็นอาหาร เครื่องนุ่งห่มยารักษาโรค ที่อยู่อาศัย พลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ ที่กิเลส หลอกลวง ให้ยึดมั่นถือมั่น ให้ยึดติด ในของหลอกลวงที่กิเลส ได้ตั้งผังสำเร็จไว้ ซึ่งไม่ใช่อาหารไม่ใช่เครื่องนุ่งห่ม ไม่ใช่ยารักษาโรค ไม่ใช่ที่อยู่อาศัย ไม่ใช่พลังงาน ทั้งละเอียดทั้งหยาบ เป็นของกิเลสที่สร้างวิบัติ อุปสรรคปัญหาชีวิตเป็นอย่างอยู่ ให้กับ คนสัตว์สิ่งของ วิบัติอุปสรรคปัญหาชีวิตเป็นอย่างอยู่ที่มีมากขึ้น หลอกลวง ยั่วยวน ในเล่ห์เหลี่ยมทุกรูปแบบ เพื่อให้รับเอากิเลส เข้าไว้ในตัว หลอกลวงว่าเป็นที่พึ่ง ที่ระลึก เป็นที่พึ่งพาอาศัยได้ สามารถทำให้ชีวิต ปลอดภัย ไม่ประมาท หลอกลวงผู้ที่ ไม่ได้ พิจารณาอย่างละเอียด ไม่ได้ แยก ธรรมทั้งหมดออกจากกันอย่างชัดเจน ถูกกิเลสปิดบัง ไม่ให้รู้ ถึงธรรมทั้งหมด หลอกลวง ไม่ให้เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน หลอกลวงให้รวมอยู่ เป็นกลุ่มของผู้ไม่รู้ ไม่ตื่นไม่เบิกบาน เป็นกลุ่มของผู้ ที่ไม่ได้ พึ่งพาอาศัยตัวเอง ไม่ได้ศรัทธาตัวเอง อยู่รวมกัน เพื่อขอ ให้ผังสำเร็จเวลาของกิเลส มาช่วยทำให้ชีวิตเจริญรุ่งเรืองขึ้น ชีวิตเป็นยังอยู่ จึงถูกบังคับควบคุมสั่งการสร้างเลี้ยงรักษาจากกิเลสมากขึ้นเรื่อยๆ เป็นชีวิตที่ไม่รักไม่เมตตาไม่เอื้ออาทรไม่ปลอดภัย ไม่อโหสิกรรมกับตัวเองกับซึ่งกันและกัน ไม่ได้อยู่กันแบบพี่น้อง อยู่กันแบบถูกหลอกลวงว่าเป็นศัตรูกัน ที่สังเกต จาก คนสัตว์สิ่งของ เบียดเบียนทำร้ายซึ่งกันและกัน ร่างกายคนสัตว์สิ่งของ ทำร้ายตัวเอง ที่อยู่ในสภาพ เกิด แก่เจ็บตาย สภาพเสื่อมโทรม ไปเรื่อยๆ สภาพที่เก่า พังทลาย เสื่อมสลาย จากกิเลส เปลี่ยนบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่อยู่ในร่างกายคนสัตว์สิ่งของ ไปเป็นธรรมกิเลสใหม่ๆ เพื่อสร้างนิพพานธรรมกิเลส ยึดธาตุ ที่เป็นร่างกายคนสัตว์สิ่งของ ไปสร้างเป็นนิพพานธรรมกิเลส จึงทำให้ร่างกายคนสัตว์สิ่งของ เสื่อมโทรมพังทลาย ไม่ เจริญรุ่งเรืองพัฒนา สร้างตัวเอง ครูบาอาจารย์ของเรา จึงนำให้เราอดทน รวบรวมรักษาบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นการรวบรวมสมบัติ บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ใหม่ๆไม่ซ้ำธรรมไม่ซ้ำธาตุ ไม่ให้ถูกหลอกลวง ถูกยั่วยวน จากกิเลส ไม่ให้เป็นทาสรับใช้กิเลส ที่หลอกลวงใช้ร่างกาย เป็นเส้นทางเป็นสื่อนำเป็นท่อธาร ให้กับกิเลส รุกเข้าหาบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ซึ่งเป็นตัวตน ที่แท้จริงของเรา ครูบาอาจารย์ของเรา นำให้เรา ค้นเข้าสู่ศูนย์กลาง ดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร หยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ หยุดวิกฤตอุปสรรคปัญหาชีวิตเป็นอย่างอยู่ทั้งหมด ซึ่งมาจากธรรมกิเลส ทำให้เกิดเป็นประโยชน์ จากการประกอบเหตุสังเกตผล ทนเอาเถิดประเสริฐนัก เป็นการหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ทำให้เราได้ อดทนคือบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ศรัทธาเลื่อมใส พึ่งพาอาศัย ระลึกนึกคิดรับรู้ จดจ่อศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นอันหนึ่งอันเดียวกับศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมที่สร้างเลี้ยงรักษา ควบคุมบังคับสั่งการ ธรรมทั้งหมดทุกธรรมทุกนิพพาน ทั้งนิพพานธรรมที่ใหญ่กว่านิพพานธรรมใหญ่ สร้างที่สุดแห่งธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ไปพร้อมๆกับครูบาอาจารย์ของเรา